สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีนะคะประเมินสถานการณ์ของกลุ่มพลังมวลชนในจังหวัดจันทบุรีเพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ติดตามได้ในนับถอยหลังเลือกตั้ง ห้าสิบเจ็ด ค่ะ
เหลือเวลาอีกเพียง สี่ วันจะถึงวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่สถานการณ์ภาพรวมของกลุ่มพลังมวลชนในจังหวัดจันทบุรียังคงเดินหน้าแสดงพลังอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกลุ่มกปปส.และกลุ่มเสรีชนคนจันทร์รักชาติยังคงแสดงจุดยืนด้วยการร่วมการเป่านกหวีดเพื่อแสดงสัญลักษณ์เรียกร้องให้มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งเป็นการปฏิรูปทางการเมืองเพื่อไม่ให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพื่อไม่ให้คนที่มีอำนาจผ่านการเลือกตั้งแล้วมาใช้อำนาจอย่างไม่ชอบธรรมเพื่อเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเป็นประชาธิปไตยที่โปร่งใส แต่ในขณะอีกทางด้านหนึ่งของกลุ่มจันทร์สีขาวยังคงนัดรวมตัวกันอย่างต่อเนื่องในการเสวนาในเรื่องของการเดินหน้าเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งกลุ่มจันทร์สีขาวยังคงแสดงสัญลักษณ์ในการใช้สิทธิ์ความเป็นประชาธิปไตยของทุกคนด้วยการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคนดีที่เข้ามาบริหารประเทศไม่ต้องการให้ประเทศไทยเกิดการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นเพราะจะยิ่งทำให้คนไทยในประเทศเกิดความขัดแย้งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ถึงแม้ว่าทุกวันนี้ทุกฝ่ายยังคงมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันแต่สำหรับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรียังคงเดินหน้าเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในการเตรียมความพร้อมเพื่อทำการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์และด้วยขณะนี้ทุกอย่างก็อยู่ในขั้นตอนการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่เพื่อดูแลประจำหน่วยเลือกตั้งทั้งสามเขต
เราเราไม่ห่วง เพราะว่า เซตไว้ที่อำเภอหมดแล้ว บัตรเลือกตั้งวันนี้มาแล้ว มาเป็นบางประเภท วันนี้เป็นบัญชีรายชื่อ แล้วอีกวันสองวันก็จะเป็นแบบแบ่งเขตก็ทยอยมา เพราะว่า ตอนนี้บริษัทไปรษณีย์ไทยไม่รับส่ง กกต.ต้องหาทางส่งมาเอง แล้ว เตรียมพร้อม แต่ว่าเป็นห่วงคือกรรมการประจำหน่วยนั่นผอ.หน่วยหายากเหลือเกิน ส่วนมากผอ.หน่วยผู้อำนวยการประจำหน่วยจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าคุณครูหรือว่าเราก็ อาศัยว่าพี่น้องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาศัยท่านนายอำเภอช่วยหากำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านปลัดอำเภอก็ช่วยกันจ้าละวันเลยช่วงนี้ คำสั่งมันนิ่งแล้วมันมันมีครบหมดแล้ว เพียงแต่ขณะนี้ก็มีการเปลี่ยนตัวถอนตัวกันบ้าง ก็ต้องหากันให้ได้จนครบ แล้วถ้าวันนี้เหตุการณ์ส่วนกลางคุยกับรัฐบาลแล้ว ถ้าไม่เลื่อน ต้องอบรมกรรมการประจำหน่วยอย่างเร่งด่วนเพราะมีเหลือเวลาอีก สองสาม วันเท่านั้นเอง ซึ่งต้องทำอย่างเร่งด่วนฉุกละหุกนิดหนึ่ง แต่ก็สามารถที่ทำได้ของจันทบุรีก็สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้นะครับ ทุกคนมีความคิดมีเหตุมีผล แต่ว่าหน้าที่ของแต่ละฝ่าย ท่านก็แสดงสัญลักษณ์ของท่านไป ก็แสดงอยู่อยู่หน้าหน่วยได้ แต่อย่าไปเข้าขัดขวางขัดขวางให้ คนมาลงคะแนนเลย เพราะฉะนั้นแต่ถ้ากรณีมันรุนแรงถึงขนาด ไม่ฟังกันแล้วก็เข้าไปขวาง เราจะสั่งให้หน่วยปิดหน่วยทันที ซึ่งเราจะรักษาความปลอดภัยของกรรมการประจำหน่วย และก็รักษาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน แต่เชื่อว่าคนจันทบุรีมีความเข้าใจเคารพในเหตุผลตรงนั้น น่าจะแสดงสัญลักษณ์ด้วยความเรียบร้อย แล้วก็เป็นเอื้ออาทรต่อกัน ทุกฝ่ายก็จะอยู่ด้วยกันอย่างสงบได้นะครับ
เหลือเวลาอีกเพียง สี่ วันเท่านั้นที่ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในจังหวัดจันทบุรีจะได้ใช้สิทธิ์และปฏิบัติหน้าที่ของประชาชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดจันทบุรีมีผู้ที่ใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ทั้งหมด สี่แสนแปดร้อยสี่สิบเก้า คน แบ่งออกเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในเขตหนึ่ง จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า คน ผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในเขตสอง จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า คน และผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในเขตสาม จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยห้า คน เลือกตั้งต้องเดินหน้าอย่านอนหลับทับสิทธิ์ เตรียมตัวกันให้พร้อมแล้วมาทำหน้าที่ประชาชนที่ดี